สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และตอนนี้ที่พามาวิ่งที่โคชินค่ะ ก่อนจะไปชมคลิปนี้กันนะคะ ถ้าใครยังไม่ได้ดูที่ทิพาไปวิ่งที่กระบี่ งานฮาล์ฟมาราธอนแล้วก็รบกวนกดดูตรงนี้ได้เลยนะคะทิพจะแปะลิงก์ไว้ให้นะคะ ถ้ายังไงตอนนี้พร้อมกันแล้วเราไปดูกันว่าวันนี้ในเมืองโคชิน ประเทศอินเดียจะมีอะไรกันบ้างค่ะ ตอนนี้ในเมืองโคชินก็เป็นเวลาประมาณ 6 โมงเย็นแล้วนะคะเพื่อนๆ ก็เรียกว่าอากาศเอยหรือว่าเวลาทุกอย่างเนี่ยก็คือจะคล้ายๆเมืองไทยในบ้านเราเลยนะคะ ในประเทศอินเดียนะคะ ก็ถือได้ว่าเป็นประเทศที่มีประชากรเยอะมากที่สุดตอนนี้ในโลกเลยนะคะ คนที่นี่เขาก็จะอยู่กันแบบง่ายๆอะค่ะ เห็นไหมคะเพื่อนๆสามล้อเหมือนบ้านเราเลย ค่ะเพื่อนๆแล้วตอนนี้ก็จะพามาดู Tuk tuk ในอินเดียนะคะ ก็คล้ายๆสามล้อบ้านเราเลยค่ะ ที่นี่ก็น่าจะนั่งได้ประมาณ 3 ท่านด้านหลังนะคะ แล้วก็ที่นี่ Tuk tuk เขาจะเป็นมิเตอร์แบบนี้ค่ะ โดยที่มิเตอร์ของที่นี่นะคะ จะเริ่มที่ 30 รูปีค่ะ หรือประมาณ 13 บาทไทยนะคะ ที่เขาบอกว่าถ้าขับไปทุกๆ 1.5 กิโลนะคะ ก็จะเพิ่ม 25 รูปีค่ะ หรือประมาณ 11 บาท ประเทศอินเดียนะคะก็ใช้เงินสกุลที่เรียกว่ารูปีค่ะ โดยที่ 10 รูปีนะคะ จะประมาณ 4 บาทกว่าๆค่ะ คือตอนนี้อยู่กลางถนนเลยนะคะเพื่อนๆก็คือเสียงรถคือดังมาก แล้วก็มีแต่แบบความไววุ่นเล็กน้อย เพราะว่ารถทุกคันที่เดินทางกันนะคะ ก็คือไม่มีไฟแดงไฟเขียวเลยก็คือไปกันตามใจฉันนะคะ แล้วก็ตรงนี้เสียงดังมาก แล้วก็มันไม่มีฟุตบาทเลยอะค่ะทำให้การวิ่งของเราวันนี้ก็คืออาจจะไม่ประสบความสำเร็จนะคะ คือตอนนี้ในเมืองโคชินนะคะ อย่าว่าแต่วิ่งเลยค่ะ เพราะว่าแค่เดินแล้วก็ไม่ให้รถเฉี่ยวชนก็คือต้องระวังมากๆเลยนะคะ เพราะว่าเขาขับกันมาเร็วมากเลยค่ะ ลองถามเพื่อนๆแถวนี้ดูนะคะชาวอินเดียเขาบอกว่าเมืองโคชินเนี่ยเป็นเมืองทางใต้นะคะของประเทศอินเดียก็จะเป็นเมืองชายหาดทะเลอะไรแบบนี้นะคะทำให้ที่นี่อาหารทะเลดังมากๆเลยโดยเฉพาะปลาค่ะเขาบอกว่า fish curry ที่นี่คือดังมากๆเลยค่ะ เมืองโคชินนะคะก็อยู่ทางตอนใต้ของประเทศอินเดียค่ะเพื่อนๆเป็นเมืองชายหาดติดทะเลนะคะแต่ว่าเมืองหลวงของประเทศอินเดียก็คือกรุงเดลีค่ะอยู่ทางตอนเหนือของประเทศอินเดียคนละที่กันนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะไกลกันมากๆเลยค่ะ ค่ะถ้าที่ลองเดินสำรวจดูนะคะเมื่อกี้สังเกตได้อย่างหนึ่งว่าคนที่เนี่ยค่ะเขามีความน่ารักแล้วก็ยิ้มง่ายแล้วก็ช่วยเหลือมีน้ำใจมากๆเลยค่ะ และตอนนี้นะคะที่อยู่กลางถนนนะคะตรงป้ายรถเมล์เพื่อนๆลองดูคนในรถเมล์ดิคะคือโคตรเยอะอ่ะ เยอะมากเบียดกันแบบว่าหายใจรดต้นคอเลยอ่ะ คือตอนนี้คือปวดหัวมากเพราะว่าเสียงรถมันดังมากแล้วก็รถเยอะมากนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์สามล้อรถเมล์รถส่วนบุคคลทุกสิ่งอย่างก็คือมารุมมาตุ้มอยู่ตรงนี้เลยอะค่ะโอ๊ย ค่ะแล้ววันนี้ในเมืองโคชินนะคะที่ก็วิ่งจบไปที่2 กิโลค่ะ ขึ้นเนินเยอะมาก ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เดินทางมาถึง EP ที่ 6 แล้วค่ะถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจทิพย์ด้วยนะคะและรอบหน้าเรามาดูกันว่ากิจกรรมพาไปวิ่งเนี่ยจะพาไปวิ่งที่ไหนอีกสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะ ถ่ายยากมากเลยไม่มีที่เลยเสียงดังมาก